ค่ะก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยมาทางฝั่งของ T-pop กันบ้างนะคะ วันนี้เราจะมาทำ reaction เพลง One Shot ที่ PERSES ร้องคู่กับ PiXXiE นะคะ คือ เพลงนี้คือบอก intro ก่อน คือเราอะไปฟังเพลงนี้มาจากที่ไหนสักแห่งนี่แหละ เออเราก็ไม่รู้ว่าใครร้อง แต่คือมันเป็นเพลงที่มีเสียงผู้ชายแล้วก็เสียงผู้หญิงในเพลงเดียวกัน ตอนแรกคือฉันก็ไม่รู้ ฉันก็แบบเพลงใครวะอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วปรากฏว่าก็ไป search search ดูค่ะ ปรากฏว่าเป็นเพลงนี้ที่ชื่อว่า One Shot ที่ PERSES ร้องคู่กับ PiXXiE นะคะ ก็จะมาทำ reaction กัน แล้วก็ช่วงเนี้ยคือเหมือนจะได้เห็น PERSES หน้า หน้าแอปดำค่อนข้างบ่อยนิดนึง เออ คืออัลกอริทึมมันก็แบบฉลาดเกิน รู้ว่าฉันกำลังโดนอะไรตกอยู่อ่ะ เออ คือมันก็แบบ run มาเรื่อยๆ ตอนนี้ฉันก็คือใกล้ละ ใกล้จะโดนตกละ เออ คือแบบ อ่ะ อย่าไปรอช้า เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะ คือร้องเพลงได้แล้วแต่ไม่เคยดู เอ็ม วี ค่ะ เออ เดี๋ยวจะมาดูพร้อมกันวันนี้ค่ะ เราว่าเพลงเพราะเพลงดีเลยแหละ เออ
สายตาทุกดวงจ้องเธอเมื่อเดินเข้ามา
วายสวยมากทุก มีแค่บันไดที่เอาเธอลงค่ะ
โอกาสนี้ถ้าไปแล้วครั้งที่สองมันคงไม่มีช้าอีกนิดหมดหวังทันทีนับถอยหลังเขาดาว Five four three two one shot I got one shot ขอฉันเพียงแค่ one shot I got one shot มันสายเกินไป ช่วงเวลานี้หลุดลอยจะหายไปฉันก็คงต้องเสียใจ
โอ้โห กล้อง แรงมากกล้องอ่ะ โอ้โหพี่จังหล่อมาก พี่จังหล่อมาก เราว่าคือมันลงตัวแบบที่ PiXXiE มาร้องอะคือมันเข้าปาก PiXXiE มากเลยอะดิเออเหมือนเพลงนี้เกิดมาเพื่อ PiXXiE โดยเฉพาะ One shot I got one shot ก็สายเกินไปไปฉันได้ อุ้ยเลิศ จังหวะแบบจังหวะกวาดพื้นเหรอแบบอย่างเงี้ยคือแบบโอ๊ยหล่ออะ เสื้ออะไรวะเนี่ยใส่อีกนะหล่อมาก
Can't wait for us to live it like a
มาเบลสวยมากสวยจะบ้าสวยกินคนสวยจะตาย
ขอฉันเพียงแค่
เลิศเกินถึงกล้องแล้วเต้นอ่ะเออ จะหายไปฉันก็คงต้องเสียใจ
Give me one shot.
คือขอพูดก่อนจะลืมได้ปะคือช็อตที่เต้นรวมกันตะเกียคือดีมากแล้วคืออย่างที่ทุกคนรู้ว่า PiXXiE กับการเต้นคือแบบคือมันพร้อมเพรียงมาก PERSES ก็คือตัวพ่อเหมือนกันอะเออด้านการเต้นอะแล้วคือแบบจังหวะที่เป็นเฟรมเดียวกันมายืนด้วยกันอะแล้วคือเต้นอันนั้นอะคือแบบโคตรดีแล้วคือเต้นโคตรพร้อมกระดูกเบอร์เดียวกันสุดๆเออสมมงกระดูก T-pop จริงๆแบบมึง T-pop ทำดีมากทุกคนคือแบบฉันไปอยู่ไหนมาทำไมไม่ฟังตั้งนานแล้ววะเออ T-pop อะคือแบบคือทุกวันเนี้ยคือถ้าจนถึงตอนนี้ก็คือเดือนเมษาใช่ไหมคือถ้าเอาจริงๆคือเราเพิ่งเริ่มเข้าสู่วงการ T-pop ประมาณช่วงปีใหม่ปีที่ผ่านมาเนี้ยไม่ใช่ปีที่ผ่านมาปีล่าสุดเนี่ยเออปีใหม่ล่าสุดเนี่ยเออเราก็รู้สึกแบบเอ้ยคือว้าวขึ้นทุกวันอะว่าแบบทำไมวะทำไมฉันแบบไม่กดฟังไวกว่านั้นทำไมฉันแบบทำไมฉันไม่ติดตามตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคือมันมีแต่คำถามนั้นในหัวทุกวันจนทุกวันนี้ก็รู้สึกว่าแบบถึงเข้ามาแล้วก็ยังถามตัวเองอยู่ดีว่าแบบไปอยู่ไหนมาวะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่คือถ้าให้รีวิวแบบจริงใจก็คือว่าคือเราว่าเพลงเนี้ยคือมันเป็นคือ vibe ใน เอ็ม วี อ่ะคือมันเป็นซัมมง summer แบบ pool เพลและสระว่ายน้ำแน่นอนคือเหมาะกับช่วงสงกรานต์แล้วเราก็รู้สึกว่าเขาอะเลือกปล่อยเพลงดีเพราะว่าคือด้วยความที่ เอ็ม วี มันทำมา mood อย่างเงี้ยอยู่ละเพราะฉะนั้น you ก็ต้องปล่อยช่วงนี้แหละถูกแล้วก็คือเราว่าเขาจับ collab คือแบบจับถูกวงอะเออคือ PERSES กับ PiXXiE อย่างเงี้ยคือเราว่าเสียงเสียง PiXXiE อะกับเพลงเนี้ยคือเหมือนแบบ เหมือนเพลงมันเลือก PiXXiE แล้วอะเออจริงๆแบบเพลงนี้คือเลือก PiXXiE เลยจริงๆดีดีมากแล้วก็ คือ PERSES อะเราไม่ห่วงแล้วว่า PERSES ทำเพลงได้เยอะแล้วก็ได้หลากหลายแนวอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในเพลงที่พิสูจน์แล้วว่าคือ PERSES ทำเพลงได้หลายแนวจริงๆจังหวะ dance break ตอนสุดท้ายที่พูดไปตะกี้ก็คือว่าคือ เราเป็นคนหนึ่งที่ชอบดู performance แล้วก็รู้สึกว่า PiXXiE เองก็คือเป็นตัวแม่ PERSES ก็คือเป็นตัวพ่อเหมือนกันแล้วก็คือแกเข้าใจว่าว่าเอาตัวพ่อกับตัวแม่มาเจอกันในเพลงเดียวกันอะ เอาเป็นว่าเพลงดีเพลงดีมากแล้วคือช่วงนี้ฉันก็คือฟังทุกวัน คือมันบอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันเป็นเพลงแนวไหนแต่คือฉันรู้ตั้งแต่ตอนฟังครั้งแรกๆแล้วว่าคือฉันแพ้เพลงสไตล์อย่างนี้มากแล้วก็ผลปรากฏก็คือว่าแบบก็คือฟังทุกวันจริงๆนั่นแหละค่ะเออ ตอนนี้ก็คือฟังจนจะโดน PERSES ตกแล้วนะคะเป็นที่เรียบร้อยเออคือแบบ คือพี่จังหล่อมากจริงๆยิ่งเวลาแอปดำอัลกอริทึมแอปดำมัน run อะไรที่เป็น fancam พี่จังมาแล้วคือฉันกดหยุดดูตลอดไม่รู้ทำไมเออแบบคือยังไม่เป็นแฟนคลับนะแต่ว่าคือหยุดดูตลอดเลยเออ ตอนนี้ก็คือแบบกำลังปฏิเสธหัวใจตัวเองอยู่เออพี่นี่ก็หล่ออะ นั่นแหละเออเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้ฉันไปสู้กับ ไปสู้กับเขาเรียกอะไร inner ข้างในของตัวเองด้วยว่า แบบฉันจะยอมรับความจริงได้วันไหนเออว่าฉันเป็นแฟนคลับเขานะคะ ก็ฝากทุกคนไปติดตามเพลงนี้ แบบที่เป็นทาง เอ็ม วี แล้วก็ streaming platform ด้วยนะคะคือ แล้วก็แบบพวกงานอีเวนต์ต่างๆอ่ะคือเรารู้สึกว่า PERSES อะหยิบเพลงนี้ไป เกือบจะทุกอีเวนต์เลยนะตั้งแต่ปล่อยเพลงมาเพราะฉะนั้นก็แบบฝากทุกคนไปให้กำลังใจน้องๆกันได้นะคะ อ่ะก็ประมาณนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะถ้าใครมีคอนเทนต์อะไรหรือว่าแบบอยากให้ react คอนเทนต์อะไรก็ ลองลองแนะนำมาได้นะคะเผื่อว่าแบบถ้ามีโอกาสก็จะทำ reaction ให้เนาะมา เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย